ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของคาวาซากิ ในการเตรียมแผนพัฒนารถมอเตอร์ไซค์บิ๊กสกูตเตอร์รุ่นใหม่ ซึ่งผมได้มีการวิเคราะห์ข้อมูลมาอย่างต่อเนื่อง หลังจากที่ผู้บริหารสูงสุดของคาวาซากิอินโดนีเซีย ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนที่นั่นว่ากำลังซุ่มพัฒนาบิ๊กสกูตเตอร์อยู่ในขณะนี้ ก็มีเสียงตอบรับจากแฟนคลับคาวาซากิหลายคน ทุกคนอยากเห็นคาวาซากิกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่ง แน่นอนครับว่า ตลาดมอเตอร์ไซค์ในขณะนี้บิ๊กสกูตเตอร์กำลังมาแรง ความต้องการของตลาดมีเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ เหตุผลสำคัญก็เป็นเพราะว่า ราคาค่าตัวของบิ๊กสกูตเตอร์ยังไม่แพงจนเกินไป ราคาแสนกว่าบาทไม่ถึงสองแสน คนไทยยังมีกำลังซื้ออยู่มากในกลุ่มนี้ เพราะฉะนั้นถ้าคาวาซากิจะมีบิ๊กสกูตเตอร์ออกมาแข่งขันด้วย ก็จะมีโอกาสในการกลับมาสร้างตัวเลขการขายได้เพิ่มมากขึ้น หลังจากที่หลายปีที่ผ่านมายอดขายของคาวาซากินั้น ปรับตัวลดลงมาอย่างต่อเนื่องทุกๆปี อย่างไรก็ตาม แฟนคลับของค่ายอื่นๆ ก็ไม่ค่อยเชื่อกันเท่าไหร่ว่าคาวาซากินั้นจะกลับมาทำบิ๊กสกูตเตอร์ออกมาแข่งขันด้วย หลายคนปรามาสคาวาซากิว่าคงไม่ทำอย่างแน่นอน เพราะถ้าทำคงทำไปนานแล้ว และทุกครั้งที่ผมมีการลงภาพของคาวาซากิ เจ สามร้อย Big Scooter ที่ทุกท่านกำลังชมภาพอยู่ในขณะนี้ ก็มักจะมีคนบ่นว่า ดีไซน์รูปแบบของรถนั้น ดูเก่า ดูเชย ถ้ามาแบบนี้อย่ามาดีกว่า ก็คงต้องอธิบายเพิ่มเติมครับว่า เจ สามร้อย ที่ชมอยู่ในขณะนี้ มันคือโมเดลของปี สองพันสิบสี่ ก็คือเมื่อ สิบ ปีที่แล้วพอดี มันเปิดตัวครั้งแรกที่งาน อิกมาโชว์ สองพันสิบสาม วันที่ ห้า พฤศจิกายน พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เป็นโมเดลของปี สองพันสิบสี่ เพราะฉะนั้นมันคือรถมอเตอร์ไซค์ในอดีตที่เปิดตัวตามหลัง Honda Forza สามร้อย เจเนเรชันแรกเพียงแค่ไม่ถึง หนึ่ง ปี เพราะฉะนั้นถ้าเปรียบเทียบดีไซน์ต้องเปรียบเทียบกับ Forza โฉมแรก และ เจ สามร้อย ที่ชมกันอยู่ในขณะนี้ก็จะเห็นว่า เจ สามร้อย นั้นมีดีไซน์ที่แหลมคมโฉบเฉี่ยว อาจจะดูหล่อกว่า Forza สามร้อย เจนแรกอย่างชัดเจน แต่ถ้ามาเปรียบเทียบกับมอเตอร์ไซค์บิ๊กสกูตเตอร์ในปัจจุบันนี้แน่นอนครับ มันคงจะสู้ใครไม่ได้ ผมเพียงแค่นำมาประกอบคำบรรยาย แต่ก็จะมีผู้ชมหน้าใหม่ๆ ที่เพิ่งเข้ามาชมครั้งแรกหรือไม่กี่ครั้ง สงสัยและสอบถามเข้ามา นึกว่าคาวาซากินั้นจะเปิดตัว เจ สามร้อย ดังภาพ ตอบอีกครั้งหนึ่งนะครับว่ามันคือรถมอเตอร์ไซค์บิ๊กสกูตเตอร์เมื่อ สิบ ปีที่แล้ว และปัจจุบันเลิกผลิตไปแล้วครับ ผมจำได้ดีครับว่าในช่วงปีพศ สอง พันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด หลังการเปิดตัว เจ สามร้อย ที่ยุโรปได้ไม่กี่เดือน ผมก็มีโอกาสได้สอบถามผู้บริหารคาวาซากิคนไทยว่ามีโอกาสมากน้อยแค่ไหนที่จะมีการเปิดตัว เจ สามร้อย ในประเทศไทย เพื่อแข่งขันกับ Honda Forza สามร้อย ที่เพิ่งเปิดตัวไปได้หนึ่งปี คำตอบในเวลานั้น ผู้บริหารคนไทยในคาวาซากิไม่เชื่อว่า Big Scooter จะได้รับความนิยมในตลาดเมืองไทย เพราะว่าตอนนั้นรถสปอร์ตของคาวาซากิ รวมถึงมินิโมตาร์ดอย่าง เค เอส อาร์ กำลังขายดิบขายดีถล่มทลาย ก็เลยไม่มีแผนในการพัฒนา Big Scooter ในเมืองไทย ประจวบกับการที่ เจ สามร้อย นั้นถูกพัฒนาขึ้นมาเพื่อตลาดยุโรป โดยให้บริษัทคิมโก้ แบรนด์มอเตอร์ไซค์ของไต้หวันเป็นผู้พัฒนาและผลิตให้ ดังนั้นถ้ามีการนำเข้าสู่ตลาดเมืองไทย ด้วยภาษีนำเข้าค่อนข้างสูง ราคาไม่สามารถทำได้ ซึ่งผมก็ได้กล่าวกับทางผู้บริหารคนไทยในคาวาซากิครับว่า ถ้าจะมีการขาย เจ สามร้อย ในเมืองไทย ต้องมีการยกโมแม่พิมพ์ ทั้งเครื่องยนต์และรูปโฉมภายนอกมาผลิตที่เมืองไทย จึงจะสามารถทำราคาแข่งกับ Honda Forza สามร้อย ได้ แต่นั่นก็เป็นเพียงแค่แนวคิด และคาวาซากิเองก็ไม่เห็นว่าจะมีความจำเป็น และก็ไม่เชื่อว่า Big Scooter จะได้รับความนิยม ดังนั้นแผนการจำหน่าย เจ สามร้อย ในเมืองไทย ที่หลายคนคาดหวังในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมา ผมทราบตั้งแต่ต้นแล้วครับว่า ไม่มีแผนในการจำหน่ายในเมืองไทยอย่างแน่นอน แต่ว่ามาถึงวันนี้ ตลาด Big Scooter เมืองไทย ได้เติบโตขึ้นมาอย่างรวดเร็ว จากความต้องการตลาดในช่วงเริ่มต้นไม่ถึง ห้าร้อย คันต่อเดือน ขณะนี้ตลาดขยายตัวมา ห้าพัน คันต่อเดือนแล้ว และมีแนวโน้มว่าจะเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ หลายคนคิดว่าตลาดใกล้จะวายแล้ว หรือตลาดวายไปแล้ว บอกอีกครั้งหนึ่งครับว่า ตลาดอยู่ในช่วงขยายตัว รวมถึงตลาดมอเตอร์ไซค์ที่อินโดนีเซียเริ่มมีการเปลี่ยนแปลง รถสปอร์ตขายลดลง Big Scooter เริ่มขายมากขึ้น เพราะฉะนั้นเมื่อความต้องการของคนไทยและคนอินโดนีเซียสอดคล้องกัน โอกาสผลิต โอกาสพัฒนา Big Scooter เพื่อตลาดเอเชียจึงเกิดขึ้น โดยจะมีการใช้โรงงานผลิตที่อินโดนีเซียและเมืองไทย ร่วมกันเป็นฐานผลิต ซึ่งจะแตกต่างไปจากคราวก่อนที่ใช้โรงงานของคิมโก้เป็นผู้ผลิตให้ ในช่วงที่ผ่านมาผมได้มีการนำภาพของคิมโก้ Exciting วี เอส สี่ร้อย มาให้ได้ชมกัน โดยบอกว่าถ้าคาวาซากิต้องการเร็วเพื่อชิงจังหวะในการเข้าสู่ตลาด อาจต้องพึ่งพาการใช้เครื่องยนต์ของคิมโก้ จึงได้มีการนำรุ่น Exciting วี เอส สี่ร้อย มาให้ได้ชมกัน มันใช้เครื่องยนต์สูบเดียว สี่ วาล์ว ระบายความร้อนได้น้ำ ปริมาตรเต็ม สามร้อยเก้าสิบเก้าจุดหก ซีซี ซึ่งผมดูแล้วก็มีความเป็นไปได้ และอีกทางเลือกหนึ่งก็คือคิมโก้ยังมีขนาดเครื่องยนต์ สามร้อยห้าสิบ ซีซี ให้เลือกใช้ ถ้าคาวาซากิ ต้องการเร็ว เปิดตัวภายในปลายปีนี้ ก็อาจต้องพึ่งพาเครื่องยนต์ของคิมโก้ไปก่อน แต่ถ้าหากว่าเป็นการพัฒนาขึ้นมาใหม่ โดยคาวาซากิ จะไม่พึ่งพิงคิมโก้อีกต่อไป ใช้เครื่องยนต์ของตัวเอง รูปแบบดีไซน์ใหม่ แล้วใช้เมืองไทยและอินโดนีเซียเป็นฐานผลิตร่วม ซึ่งแบบนี้จะดีที่สุดครับ เพราะว่า จะสามารถควบคุมต้นทุนการผลิตได้ดีกว่า และผมก็อยากให้เป็นแบบนี้มากกว่าไปพึ่งพาคิมโก้เหมือนในอดีต และถ้าเป็นเช่นนี้จริงๆ กำหนดการเปิดตัวอาจต้องรอไปถึงปีหน้า ปลายปีนี้คงจะไม่มีการเปิดตัว Big Scooter Kawasaki กันอย่างแน่นอน ไม่นานครับ เพียงแค่หนึ่งปีข้างหน้า หรือไม่เกินสองปีข้างหน้า ผมเชื่อว่าตลาดมอเตอร์ไซค์ Big Scooter เมืองไทย ยังไม่วาย และจะมีการเติบโตไปอีกหลายปี ยังพอมีเวลาให้คาวาซากินั้นได้ปรับตัว ปรับนโยบาย ปรับแผนการผลิตใหม่ เรื่องราว Big Scooter จากคาวาซากิจะเป็นอย่างไร เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ